สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ เมนูที่จะแบ่งปันวันนี้จะเป็นชาเย็นนะคะ ชาเย็นฮอกไกโดบรรจุขวด เดี๋ยววันนี้สาธิตกับเครื่องชงก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นถุงกรองให้ ก็ ทำคลิปสั้นๆค่ะ เพื่อความรวดเร็วในการดูในการนำข้อมูลแล้วก็สามารถไปชงได้ทันทีนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา แล้วก็ส่วนสูตรไม่ต้องจดนะคะแบ่งปันไว้แล้วที่หน้าเพจนะ แบ่งปันไว้แล้วคือสรุปสูตรให้แล้วย้อนไปดูเดี๋ยวหลังจบไลฟ์แล้วค่อยดูก็ได้นะคะ สรุปไว้ให้เรียบร้อยแล้วอ่ะโอเคค่ะ วัตถุดิบที่เราจะใช้วันนี้ วัตถุดิบที่จะใช้วันนี้ก็จะมีนมฮอกไกโดนะคะ นมฮอกไกโดบรรจุ 500 กรัม 150 บาทนะคะ ถ้า 1 กิโลก็ 290 นะคะ แล้วก็มีเป็นชาเย็นค่ะ ชาเย็นบรรจุ 250 กรัมนะคะ 1 กิโล 4 ถุง ราคาอยู่ที่ 290 บาทค่ะ เจ๊สวัสดีค่ะ โอเค เราก็มีแค่นี้ แล้วก็ส่วนผสมเพิ่มเติมก็จะเป็นนมข้นนะคะ นมข้นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ นมข้นจะช่วยในเรื่องของความหวานนะคะ วันนี้สูตรที่จะให้สูตร 1 ลิตรนะคะ สูตร 1 ลิตร แล้วเดี๋ยวจะทำ1แก้วให้ดูด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้นำไปใช้ได้ เพราะบางคนบอกว่าชงทีละลิตรแล้วกลัวขายไม่หมด แล้วก็อยากชงหลายๆเมนูอะไรอย่างเงี้ย พออยากชงหลายๆเมนูก็ชงทีละแก้ว2แก้วแล้วใส่บรรจุขวดก็จะดูหลากหลายกว่า แล้วก็ของไม่เก่าเก็บด้วยจะได้ทำใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาเนาะอ่ะโอเค นมข้น 200 ml 200 ml คือเลขนี้นะคะ นมข้นที่จะใช้ขนาดชง 1 ลิตร 200 ml ค่ะอ่ะเทนม 200 ml ได้เลยค่ะ อ่ะพี่เทก็ได้ เทไปเลย 200 ml ได้ 200 ml คือเลขนี้นะคะ น่าจะไม่พอแมทขอเปิดให้อีกกระป๋องหนึ่งค่ะ นะคะ 200 นะคะ 200 พอดีนะคะ โอเค นมข้นที่ 200 ml นะคะใช้แก้วชงตวงได้เลยเมื่อเราได้แล้วเทลงไปในเหยือกชงแนะนำว่าเป็นเหยือกสแตนเลสนะคะเหยือกสแตนเลสเหยือกแก้วใช้ได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นพลาสติกอะแนะนำให้เลี่ยงเนาะอ่ะโอเคเราใส่ไปเลยนะ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้แก้วใบนี้ตวงน้ำชาด้วยเพื่อให้นมเนี่ยที่มันติดแก้วอยู่มันจะได้ใช้ได้หมดนะคะ แล้วก็สกัดน้ำชา ทีละ 250 ml 4 ครั้งอ่ะเดี๋ยวให้น้องตักให้ดูนะคะใช้ชา1ช้อนพูนนิดๆนะคะชาแดง1ช้อนพูนนิดๆนะคะพูนลักษณะนี้นะ โอเคแล้วก็สกัดน้ำ250 ml 250 ml คือเลขนี้นะคะคือเลขนี้ เราจะสกัดทั้งหมด4ครั้งนะคะ4ครั้งถ้าเป็นชงชากับเครื่องเราไม่ต้องดู แรงดันเราไม่ต้องดูแรงดันนะคะ สูตรนี้สามารถชงได้เลยนะแนะนำว่าใครมีเครื่องชงอยู่แล้วเปิดขายหน้าร้านอยู่แล้วสูตรบรรจุขวดแนะนำว่าควรมีนะคะเพราะบางทีลูกค้าไม่ทราบแล้วบางคนอ่ะไม่ได้ออกตลาดบ่อยไม่ได้มาซื้อของเราบ่อยเนาะเขาจะได้ซื้อเก็บไปทานที่บ้านได้แล้วพร้อมดื่มอะค่ะคือสามารถทานได้เลย โอเค250โอเค ก็คนหน่อยค่ะ เราใช้แก้วอันเดิมนะคะเพื่อที่จะล้างนมมาให้หมดที่มันติดแก้วอยู่นะคะ
เพื่อรสชาติจะได้คง
เพื่อให้รสชาติมันคงที่แล้วนมที่เราได้เนี่ยมันก็จะต้องตามสูตรเนาะอ่ะ ขออีกค่ะ เหมือนเดิมค่ะ1ช้อนพูนนะคะปริมาณน้ำ250 ml เราต้องการใช้น้ำทั้งหมด1ลิตรนะคะ1ลิตรนะคะ ชงง่ายมากใครก็ชงได้ชงอร่อยชงถุงกรองก็ชงได้แต่ว่าสูตรถุงกรองอดใจรอนิดนึงนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำให้เดี๋ยวจะต่อเนื่องให้พรุ่งนี้เลยนะคะสูตรนี้ไม่ใส่ไข่มุกไม่ใส่บุกนะคะเพราะถ้าเกิดใส่เราจะต้องลดความหวานลงไปอีกถ้าเราใส่ไปเดี๋ยวมันจะหวานเกินไปเนาะ พี่เป๋าได้โบนัสจากพี่โรจน์ไหมคะต้องถามว่าพี่โรจน์ได้โบนัสจากพี่โรจน์
พี่โรด พี่โรดนั่งน้ำตาซึมอยู่เนี่ย
ค่ะ250ค่ะคุณสายชนนี่ขายเก่งมากๆเลย ขายเก่งแล้วก็ชงเก่งด้วยนะคะชงหน้าตาดีอ่ะหน้าตาดีทุกแก้วอ่ะอันนี้เท่ากับ500แล้วนะคะอ่ะแก้วที่3ค่ะเหมือนเดิมค่ะตัก1ช้อนพูน1ช้อนพูนแล้วก็สกัดน้ำ250นะคะ250เราจะใช้น้ำทั้งหมด1ลิตรนะคะตอนนี้บอกยังไม่ได้ใส่นมฮอกไกโดนะนมใส่ทีหลังนะคะเดี๋ยวรอสกัดน้ำให้ครบก่อน250ตอนนี้เราใส่ไปแล้ว500อันนี้ ครั้งที่3ก็เป็น750นะคะใครมีคำถามถามไว้ได้นะคะสูตรชงแก้วต่อแก้วชงต่อขวดเนี่ยเดี๋ยวทำให้ท้ายคลิปนะคะเดี๋ยวทำสูตรนี้ให้ก่อน สูตร1 ลิตรก็ได้แล้วอ่ะก็ได้ประมาณกี่ขวดอ่ะ4 ขวดเหรอคะ4 ขวด5 ขวดประมาณเนี้ย โอเคอ่ะเทเลยค่ะ750อีก1 ครั้งค่ะอีก1 ครั้ง
กากเก่าเอาออกนะ
อะไรนะคะ
กากเก่าเอาออกนะเดี๋ยวคน
กากเก่าเอาออกนะคะ เอาอันใหม่เลยก็ได้เขาจะได้ไม่งง
เออ เดี๋ยวบางคนใช้แล้วใช้อีก
คือใช้กากอันใหม่นะคะใช้
ชาใหม่
สกัดใหม่นะชาใหม่นะอีก1 ช้อนตวงค่ะอีก1 ช้อนตวงพูนนิดๆนะคะแล้วก็สกัดน้ำ250นะคะ ระหว่างนี้เราก็คนก่อนรอน้ำนะคะเดี๋ยว รอน้ำแก้วนั้นก่อนจะได้ใส่นมทีเดียวนะคะ คนให้มันมีความเย็นนะคะสูตรนี้บอกเลยอร่อยมาก ทำไมถึงบอกว่าของตัวเองอร่อยไม่ได้ว่าชงของตัวเองแล้วก็ ชงของตัวเองชิมของตัวเองแล้วอร่อยไม่ใช่นะคะเป๋าผ่านการเทสแบรนด์อื่นด้วยชิมเทียบกับแบรนด์อื่นด้วยว่าเราอ่ะสู้เขาได้ไหมถ้าสู้ไม่ได้สูตรนี้จะไม่ออกมานะคะเพราะว่าเป๋าก็จะต้องกลับไปทำใจแล้วก็ไปคิดค้นสูตรใหม่เพื่อให้อร่อยเทียบเท่าหรือมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นสูตรนี้รับประกันและการันตีได้ว่าสู้ตลาดได้สบายๆแล้วขวดที่แล้วราคาที่เขาขายคือขวดหลายสิบบาทนะคะ40 50 60เขาขายแล้วรสชาติเราสู้ได้นะคะ นมฮอกไกโด8 ช้อนค่ะ8 ช้อนเสมอนะคะ ช้อนที่1คูณนิดๆก็ไม่เป็นไรนะคะช้อนที่2ช้อนที่3 4 5 6 7 8 8 ช้อนนะคะเมื่อเช้ามีลูกค้าถามมาว่าอยู่บ้านตัวเองไม่มีค่าเช่าที่จะขายขวดละ150 ml เนี่ยขายขวดละ10 บาทได้ไหมถ้าเป็นเมนูนมฮอกไกโดอะค่ะขายได้กำไรถึงประมาณ 40% เลยแต่ถ้าเป็นเมนูอื่นๆก็อาจจะเหลือประมาณสัก 20-25% ถามว่าขายได้ไหมขายได้ค่ะขายได้เพียงแต่ว่ากำไรเราก็น้อยน้อยลงหน่อยแต่ถ้า ช่วยๆกันนะตอนนี้ขายได้เลยค่ะขายไปเหอะ อย่างน้อยก็มีรายได้เข้ามาหาเรานะคะ อ่ะขออนุญาตใช้เครื่องตีฟองคนนะคะเพราะว่าเครื่องตีฟองมันจะมีรอบความเร็วมากกว่าแล้วมันจะทำให้รสชาติมันละมุนมากกว่าเราก็เลยต้องอาศัยตัวช่วยนะคะ โอเค พอแค่นี้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาอ่ะแมทมารินใส่ขวดให้หน่อยค่ะ รอให้มันเย็นนิดนึงก็ได้นะจริงๆแล้วอะ รอให้มันเย็นนิดนึงนะคะแล้ว มีถังน้ำเล็กๆไหมคะ ก็ได้ ใส่น้ำแข็งหน่อย มีไหม
ว่าสีชมพูใช่ไหม
สีชมพูดีกว่าขอสั่งอันนั้นดีกว่าค่ะ ชาเย็นแก้วเล็กแก้วใหญ่ดีคะ ชาเย็นแก้วเล็กค่ะเดี๋ยวขออนุญาตชงชาเย็นก่อนนะคะชาเย็นแก้วเล็กอันนี้สูตรธรรมดานะนมข้น4ช้อนชาค่ะ นมข้น4ช้อนชา แล้วก็ชาก็ประมาณ1ช้อนพูนนั่นแหละค่ะ อันนี้เป็นแก้วเล็กใส่น้ำแข็งนะคะสูตรใส่น้ำแข็งนะสูตรนี้ไม่ได้มีนมฮอกไกโดนะคะสกัดน้ำที่150 ml รวมนมข้นแล้วนะคะรวมนมข้นแล้วอันนี้สูตรชาเย็นหน้าร้านนะคะแก้วเล็กอยู่ที่25 บาทค่ะ อันนี้สูตรชาแดงชาเย็นของเรานะคะอันนี้เป็นของลูกค้านะคะ นมสดนับในใจ4วินาทีค่ะ ราคาหน้าร้านขายอยู่ที่25 บาทค่ะ นมสดไม่ต้องใส่เยอะเกินไปนะคะ4วิคือ4วิมากกว่านั้นก็จะไม่ได้รสชาติที่อร่อยนะทุกอย่างจะต้องพอดีพอเหมาะเหมาะสมเท่านั้นนะคะอย่าไปเพิ่มแล้วคิดว่าลูกค้าอร่อยนะไม่นะคะมันจะไปกลบกลิ่นชานะคะ ขอหยิบถุง ได้แล้วค่ะรับ40 บาททอน15 บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ โอเค เดี๋ยวพี่ลินก็ได้ แล้วก็ใส่น้ำแข็งมา แล้วก็เวลาบรรจุนะคะให้เตรียมภาชนะเราเตรียมให้ใส่น้ำแข็งลงไปหน่อยนึงแล้วก็ใส่น้ำแล้วเวลาเราลินปิดขวดปุ๊บเอาขวดลงไปแช่ทันทีมันก็เหมือนการพาสเจอร์ไรซ์อะค่ะจะทำให้เครื่องดื่มของเราอะเก็บได้นานขึ้นนะคะเท่าที่เก็บมา 5-7 วันเก็บสบายมากเลยแต่แนะนำว่าอย่าชงไว้ชงวันต่อวันเท่านั้นนะคะ ใส่น้ำอีกหน่อยก็ได้พี่ขอน้ำอีกค่ะ
อันนี้คือ
อันนี้คือน้ำที่เราเตรียมไว้น้ำใส่น้ำแข็งเพื่อที่จะเอาบรรจุขวดของเราเนี่ยค่ะ อันนี้ขวดจะเป็นขนาด150 ml 150 ml นะคะ แม่ใส่ขวด250 ml ให้พี่หน่อย ขออีกมาค่ะ ใส่น้ำให้เยอะนิดนึงนะคะใส่น้ำให้เยอะนิดนึงอ่ะเนี่ยก็จะได้แล้วขวด150 ml ขาย15 บาทได้สบาย ขาย15 บาทก็พอนะคะอันนี้จะเป็นขนาด250 ml ใส่เลยก็ได้ค่ะ สูตรบรรจุขวด ง่ายๆ ใครมีคำถามสงสัยไหมคะไม่สงสัยจะไปต่อนะคะไปต่อสูตรแก้วต่อแก้วนะคะ วันนี้เอาขวดออกมาแค่3ขวดนะคะเพราะฉะนั้นก็ใส่ให้ดูแค่นี้นะคะใส่ให้ดูแค่นี้นะคะ อ่ะโอเคอันนี้พร้อมดื่มนั่นหมายความว่าแช่เย็นแล้วดื่มได้เลยห้ามไปใส่น้ำแข็งนะคะใส่น้ำแข็งจะเป็นคนละสูตรกันนะ แล้วทีนี้เผื่อบางคนบอกว่าอยากชงแบบว่าแก้วเดียวขนาด250 ml ทำยังไงบอกมีขนาด250 ml นะคะก็ชงได้เลยค่ะใช้นมข้น4ช้อนชาใช้นมข้น4ช้อนชาแล้วก็ปริมาณน้ำที่250ค่ะ นมข้น4ช้อนชา โอเค แล้วก็ปริมาณน้ำที่250 ml ชา1ช้อนพูนค่ะ นิดเดียวพูนนิดเดียวไม่ต้องพูนเยอะ โอเคค่ะ อันนี้สูตรแก้วต่อแก้วนะคะ สกัดน้ำ250นะ250นะคะ ทานอะไรสั่งได้เลยนะคะ ปกติถ้าไม่บรรจุขวดเราให้ใส่แค่200เนาะ อะไรนะคะ ชาเขียวมัทฉะแก้วเล็ก
คือลาเต้ป่ะ คือภาษาลาเต้ป่ะ
ปกติใส่นมอยู่แล้วค่ะลูกค้าจะเพิ่มฟองนมไหมคะ
เพิ่มฟองนม
ค่ะ
ได้ครับ
ค่ะโอเคเอามัทฉะเพิ่มฟองนมค่ะ
แก้ว
แก้วเล็กแก้วใหญ่นะ
แก้วเล็ก
แก้วเล็กไม่ต้องเพิ่มเงินแล้วค่ะมัทฉะแก้วเท่าไหร่ละของเรา
30
ไม่ต้องเพิ่มฟองไม่ต้องเพิ่มเงินละ อันนี้ให้น้องเขาชงก่อนเนาะ อันนี้เดี๋ยวใส่นมทีหลังเดี๋ยวจะได้ไม่งง นมข้น3ช้อนใช่ปะ แล้วก็ผงมัทฉะประมาณช้อนครึ่งนะคะอันนี้มัทฉะแก้วเล็กนะน้ำรวมส่วนผสมอยู่ที่150ค่ะแล้วก็นมฮอกไกโด2ช้อนชาใช่ไหม2หรือ1
ไหนนะ1
1ช้อนชาพูนค่ะ อันนี้เป็นมัทฉะนะคะเป็นมัทฉะแก้วเล็กนะคะลูกค้าใส่ฟองนมด้วยค่ะ มัทฉะถ้าเพิ่มฟองนมก็ไม่ต้องไปคิดตังค์เพิ่มนะคะเพราะว่าเราขาย 30-40 อยู่แล้ว
ใส่ฟองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใส่ฟอง
ใส่
มัทฉะแก้วเล็กหน้าร้านขาย30 บาทค่ะถ้าลูกค้าไม่ได้สั่งเพิ่มฟองก็ไม่ได้ใส่ให้นะคะลูกค้าขอเพิ่มก็ใส่ให้ค่ะแต่ไม่ได้คิดตังค์เพิ่มค่ะแก้วเล็ก16 บาทก็ไอ้16 ออนก็30 บาทค่ะ น่าทานมากแล้วมัทฉะของเราชงง่ายมากไม่ต้องกลัวขมไม่ต้องกลัวฝาดไม่ต้องกลัวกลิ่นฉุนเลยเพราะทุกอย่างเราทำให้ง่ายต่อการเอื้อให้ง่ายต่อการชงแล้วนะคะอ่ะโอเคเรียบร้อยนะคะอ่ะเมื่อกี้ต่อนะคะอันนี้ชงเป็นแก้วเนาะนมข้น4ช้อนชา นมข้น4ช้อนชาแล้วก็สกัดน้ำที่250นะคะแล้วก็ผง นมฮอกไกโด2ช้อนนะคะ2ช้อนปาดเสมอนะคะ โอเคเรียบร้อยแค่นี้เลยนะคะ แล้วก็คนแล้วก็บรรจุขวดได้เลยสูตรนี้ก็คือเป็นสูตรเดียวกันเผื่อใครที่แบบว่าไม่สะดวกที่จะชงแบบทีละเยอะๆทีละลิตรก็สามารถสูตรนี้ได้เลยนะคะรสชาติที่ได้เวลาแช่เย็นแล้วพร้อมดื่มรสชาติก็ จะมีความเข้มข้นของชาค่ะแล้วก็ได้ความมันจากตัวนมฮอกไกโดนะคะคือกลิ่นชาเนี่ยก็คือจะขึ้นจมูกเลยแหละมีความหอมชาเลยเนาะอ่ะโอเคเรียบร้อยขออนุญาตดูคำถามนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ
เอาแล้วไม่กรอกใส่ ขวดให้
ไม่มีขวดแล้วค่ะ สูตรเดียวกันสูตรเดียวกันไม่มีขวด
ให้เขาอีกทีหนึ่งว่าอันนี้ใส่ขวดได้เลยเดี๋ยวบางคนงง
เอาเหรอ
เออ
สูตรนี้ คือใส่ขวดได้เลยนะเมื่อกี้ที่ชงแก้วต่อแก้วค่ะแต่พอดีผมไม่ได้เอาขวดมานะคะไม่ได้เอาขวดมาก็
ใส่ขวดพร้อมดื่ม
ใส่ขวดพร้อมดื่มได้เลยนะคะใส่ขวดพร้อมดื่มได้เลย มีคนไม่ได้ยินเหรอ สวัสดีปีใหม่ ใช้เครื่องชงกาแฟรุ่นไหนคะจริงๆแล้วเครื่องชงกาแฟเราก็นำเข้ามาแต่เราเอามาแก้ไขบางสิ่งบางอย่างภายในเครื่องนะคะเปลี่ยนอะไหล่บางตัวแล้วก็ติดโลโก้เราไปเพราะฉะนั้น
มันก็ไม่มีชื่อ
ถึง จะบอกว่าต่อให้เครื่องชงยี่ห้ออะไรซื้อแพงขนาดไหนหากผู้ชงขาดการเรียนรู้หรือมีวัตถุดิบที่มีคุณภาพอะค่ะก็ไม่สามารถที่จะสร้างสรรค์เมนูอร่อยๆได้แต่ถ้าสมมติผู้ชงมีความรู้มีวัตถุดิบที่ดีในมือชงถุงกรองก็อร่อยเทียบเท่าเครื่องชงราคาแพงได้นะคะ
เขาอยากจะรู้ว่ามันมีความมั่นใจกับเขาไงว่ามันทนแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วอ่ะ นั่นแหละประมาณนั้นแหละ
<laughs> เขาได้ยินเหรอ
ไม่รู้จะอธิบายยังไงพี่ต้องอธิบายไง
ก็เราใช้อยู่เนี่ยแหละ
สั่งกาแฟไปที่ช่องทาง LINE แอดนะคะ @dokcafe นะคะสั่งซื้อสินค้าไปที่ช่องทาง LINE แอดช่องทางเดียวเท่านั้นนะคะไม่ได้ตอบ inbox นะคะไม่ได้ตอบ inbox นะช่องทาง LINE แอด @dokcafe นะคะ เครื่องตีฟองนมราคา 1,000 บาทค่ะนมฮอกไกโดซื้อที่นี่ค่ะดอกกาแฟนะคะซื้อที่นี่นะคะอ่ะคำถามมีเท่านี้ผมเจอคำถามแค่นี้นะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะใครที่รู้สึกว่าเอ๊ะยอดจะตกไหมโควิดมารอบ2เหตุการณ์จะเป็นยังไงเท่าที่ผ่านตอนนี้ดอกกาแฟยังขายได้ร้านตัวเองยังขายได้ปกตินะคะแล้วก็มากกว่าปกติด้วยเพราะลูกค้าซื้อกลับบ้านบางคนก็คือมัดใส่ถุงแบบนี้ค่ะบางคนก็มัดใส่ถุงแบบนี้เอาไปเลยแล้วเขาไปเติมน้ำแข็งเองนะคะถ้าซื้ออันนี้สูตรก็แจ้งไปแล้วเนาะบางคนก็ใส่ถุงหิ้วไป3ถุง4ถุงแล้วแต่ว่าเขาหยุดกี่วันเขาไม่มา5วันเขาก็สั่ง5ถุงเขาไม่มา2วันเขาก็สั่ง2ถุงนะคะส่วนอีกเมนูอีกช้อยหนึ่งที่จะให้ลูกค้าสามารถเลือกไปฝากลูกๆหลานๆที่บ้านได้ก็คือสูตรบรรจุขวดนะคะมีทั้งนมฮอกไกโดมีทั้งชาเย็นฮอกไกโดไต้หวันฮอกไกโด อะไรอีกอะชาเขียวมัทฉะฮอกไกโดอร่อยมากนะคะ ที่ตึกที่แบบทำงานคือแบบมีติดตู้เย็นนะเพราะว่าเด็กๆทานกันนะคะเขาก็ทานประจำเดี๋ยวนี้ไม่ซื้อน้ำข้างนอกเลยค่ะไม่ซื้อน้ำข้างนอกทานเลยเดี๋ยวนี้ก็หยิบในตู้เย็นมาทานกันแล้วนะคะ
ล่าสุดจะทำไอติมอีก
แล้วก็ล่าสุดที่จะทำคือจะทำไอติมนะคะแต่สูตรไอติมยังไม่สำเร็จนะคะสูตรไอติมยังไม่สำเร็จเดี๋ยวก็จะทำให้นะคะก็แค่ ชงแล้วก็ใส่เขาเรียกอะไรอะอุปกรณ์ที่สำหรับทำไอติมอะแล้วเอาเข้าฟรีซอะเด็กๆก็ทานได้เลยนะคะเดี๋ยวคิดสูตรให้เดี๋ยวไปสูตรบรรจุขวดให้เรียบร้อยก่อนนะคะเพราะจริงๆมันขายได้หมดแหละถ้าเรามองเห็นโอกาสมองหาโอกาสนะคะไม่มีเวลามานั่งคิดท้อนะถ้าใครมานั่งคิดท้อก็โดนเพื่อนๆแซงนะคะแล้วก็ไม่ต้องรอคอยความช่วยเหลือจากใครด้วยเพราะเราทุกคนสามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้วก็สามารถผ่านวิกฤตตรงนี้มันไปได้นะคะ เราไม่ได้เจอแค่คนเดียวค่ะแต่ทุกคนทั้งโลกเขาเจอกันหมดเลยพอเขาเจอกันหมดเลยปุ๊บเราก็แค่จะต้องเข้มแข็งมากขึ้นทำให้มันมากขึ้นเท่านั้นเองทุกคนรอดอยู่แล้วค่ะอยู่ที่ตัวเรารอดหรือไม่รอดเราจะล้มหรือเราจะลุกก็อยู่ที่เราทั้งนั้นถ้ายังมีแรงทำงานค่ะทำงาน อ่ะมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะพี่โรจน์
ก็อย่าลืมฝากเรื่องการบริการให้ลูกค้ารู้สึกอบอุ่นนะคะเรา
อ๋อ อ่ะ อันนี้พี่โรจน์ฝากไว้นะคะอย่าลืมในเรื่องของการบริการนะคะอย่าลืมในเรื่องของการบริการค่อนข้างสำคัญมากเลยนะหน้าร้านแล้วก็ พวกอุปกรณ์อัตโนมัติเขาจะสู้เราไม่ได้กับการสัมผัสเพราะเขาไม่มีเขาไม่เหมือนการสัมผัสแม่ค้าลูกค้าโดยตรงอย่างบอกอย่างเงี้ยสัมผัสลูกค้าโดยตรงอย่างเงี้ยเขาก็จะได้เห็นถึงมิตรภาพไมตรีบางทีอะแค่เราส่งยิ้มให้ก็ต้องแวะซื้อละเพราะมีความรู้สึกว่าเขายิ้มให้เราเราก็ต้องช่วยซื้อเขาอุดหนุนเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยิ่งถ้ารสชาติดีรสชาติอร่อยด้วยมันก็ยิ่งจะทำให้เขายิ่งเต็มใจที่จะมาอุดหนุนสินค้าของเราอะค่ะก็ประมาณนี้เนาะก็ประมาณนี้
เขาไม่มี ส่วนใครที่ยังพูดไม่เก่งก็พยายามฝึกพูดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะพัฒนาการพูดขึ้นมาเอง
แล้วพี่โรจน์ก็บอกว่าถ้าใครที่ยังพูดไม่เก่งก็พยายามฝึกนะคะเพราะเมื่อก่อนพี่โรจน์พูดไม่เป็นเลยแล้วแข็งด้วยเปล่าดุประจำนะคะพูดแข็งกับลูกค้าด้วยบางทีเจตนาเราไม่ได้เป็นเราไม่ได้มีอะไรเจตนาเราดีแต่พอสำเนียงที่เราพูดไปมันแข็งทำให้เขาว่าเข้าใจผิดได้ก็ต้องฝึกกันนะคะก็ต้องฝึกกัน คุณกำไร เมื่อกี้เห็นแป๊บๆ
เขาบอกว่าคนอื่นอะ
อ๋อขอนั่งดูศึกษาเมนูเพิ่มเติมดูซ้ำๆดูบ่อยๆเดี๋ยวเก่งเองจริงค่ะเหมือนอย่างคุณกำไรชีวิตเนี่ยตอนนี้คือเขาเก่งมากแล้วค่ะขนาดคนเก่งอ่ะแล้วแปลกมากเลยนะลูกค้าดอกกาแฟใครที่เก่งๆเขาไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเองเลยอ่ะเขาเรียนรู้ตลอดเวลาแต่บางคนอ่ะขายไม่ได้ดีเลยนะอันนี้ไม่ได้ผมไม่ได้ต่อว่านะแต่ผมจะเปรียบเทียบให้ดูว่าบางคนอ่ะยอดซื้อ 3-4 พัน 4-5 พันหลักหมื่นเขายังนั่งดูคลิปอยู่เลยกับบางคนอ่ะยอดสั่งซื้อทีละ 400-500 แต่เขาบอกกับเราว่าเขาไม่มีเวลาดูเขาไม่มีเวลาเรียนรู้เขายุ่งเขาขายอย่างอื่นด้วยอะไรประมาณอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะเราก็ต้องเข้าใจค่ะคนที่เขามีความรู้มีความสามารถมีความเข้าใจลูกค้ามากกว่าเขาก็ต้องได้ยอดมากกว่าเราเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ถ้าในเมื่อเราไม่มีเวลาที่จะเรียนรู้อ่ะเราก็จะไม่มีเวลาขายเช่นเดียวกันเราก็จะเหมือนคนอื่นๆอ่ะมันเป็นเรื่องปกติเลยทำไมอ่ะวิกฤตที่เราผ่านมาเนี่ยอย่างปีที่แล้วเอาเจอโควิดมาปีนี้ก็เจออีกทำไมลูกค้าดอกกาแฟยังยืนหยัดกันอยู่ได้สบายๆเลยไม่มีใครคือมีเหมือนกันละค่ะที่เดือดร้อนแต่ค่อนข้างน้อยนะคะ
แล้วก็อยากจะบอกว่าพัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆนะเพราะว่าวันข้างหน้าเนี่ยทางดอกกาแฟก็พัฒนาตัวเองเหมือนกันเพื่อเราจะได้ไปต่อในอนาคต
ค่ะ ก็จะฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งสำหรับลูกค้าดอกกาแฟนะคะก็คือพยายามรักษามาตรฐานไว้นะดอกกาแฟไม่มีแฟรนไชส์ก็จริงแต่สิ่งที่เรามีก็คือการคุมคุณภาพของวัตถุดิบให้นิ่งแล้วถ้าร้านไหนมีคุณภาพที่นิ่งอนาคตเราจะมีโครงการอะไรให้ทำอีกตอนนี้อย่างที่บอกคือยังบอกไม่ได้เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มต้นทำแต่จะจับมือทุกคนรวยแน่นอนขอแค่ ตั้งใจชงตั้งใจเรียนรู้ทำของอร่อยให้กับลูกค้าแล้วเราจะพาทุกคนไปสู่ยุคไอทีเราจะพาทุกคนสู่ยุคออนไลน์โดยที่ไม่ต้องมาจ่ายค่าบริการให้แบบเลยมีหน้าที่แค่ชงสินค้าให้ดีอุดหนุนวัตถุดิบดอกกาแฟก็พอทำแค่นี้ก็พอแล้วเราจะพาทุกคนโตไปด้วยกันอันนี้ให้คำมั่นสัญญานะคะใจเย็นๆแต่ณวันนี้ฝึกฝีมือไปก่อนใครที่เพิ่งเริ่มเข้ามาก็ ก็เริ่มมาฝึกฝนเริ่มมาเรียนรู้เริ่มมาทำกันนะคะ ชาเย็นชาเขียวขายที่ร้านลูกค้าบอกว่าอร่อยค่ะขอบพระคุณค่ะ ขอแบบชงเติมน้ำแข็งหน่อยค่ะหมายถึงว่าชงเป็นเหยือกเติมน้ำแข็งแบ่งปันไปแล้วนะแบ่งปันไปแล้วลองไปดูคลิปในช่องทาง YouTube นะคะดูได้เลยนะคะ ตอนนี้ที่ขายเจอโควิดใกล้ตัวมากคุณเปิ้ลกาแฟสดใช่ไหมคะกรุงเทพก็เช่นเดียวกันค่ะกรุงเทพนี้เป็นพื้นที่สีแดงนะคะเป็นพื้นที่สีแดงที่เจอโควิดทั่วแต่สิ่งที่ต้องระวังคือกาดอย่าตกอย่างที่บอกคือล้างมือใส่หน้ากากรักษาระยะห่างมันไม่ได้ติดกันง่ายๆแต่มันก็ไม่ได้ติดยากเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลตัวเองกันนะคะแล้วอย่าไปมองแต่ปัญหาเราต้องมองหาโอกาสว่านี่นานๆลูกค้ามาทีเราจะทำยังไงที่เขาจะซื้อมากขึ้นแนะนำเขายังไงเอ้ยตัวเองเรามีบรรจุขวดนะอันนี้เอาอร่อยนะเอาไปใส่ตู้เย็นชงให้ลูกได้เลยเอาไปเก็บไว้ให้ลูกได้เลยนะขวดนึงก็ไม่ได้แพงเนาะก็เหมือนกินนมอ่ะ
หรือจะซื้อใส่ถุงกลับบ้าน
ใส่ถุงกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยมองหาโอกาสขายดีกว่านะคะ วันนี้มาทันได้ดูไลฟ์สดปกติดูช่องทาง YouTube ฝึกทำตามสูตรและกำลังจะสั่งวัตถุดิบจากที่ร้านค่ะขอบพระคุณค่ะคุณสิริมาดูให้เข้าใจก่อนได้นะดูให้เข้าใจให้ลึกซึ้งก่อนแล้วใจเย็นๆค่อยสั่งนะคะค่อยสั่ง สูตรใส่น้ำแข็งแบบใส่แก้วเคยแบ่งปันสูตรไปแล้วนะคะแบ่งปันสูตรไปแล้วแต่ชาเย็นแบบใส่น้ำแข็งเดี๋ยวรอก่อนนะคะรอก่อนนะ อ่ะโอเคจริงๆก็ไม่ยากค่ะจริงๆก็ไม่ยากสูตรใส่น้ำแข็ง อ่ะโอเคเจอคำถามแค่นี้นะคะก็จะขออนุญาตลานะคะ ผ้า ขอผ้าหน่อย ผ้า เอาที่มันเป็นซองอะค่ะเอาที่เป็นซอง ยังเหลืออยู่ไม่มากนะคะผ้าไมโครไฟเบอร์ยังเหลืออยู่ไม่มากใครดูคลิปนี้ก็รีบทักไปสั่งซื้อเงื่อนไขคือถ้าค่าจะส่ง80 บาทจะไม่มีการแถมนะคะถ้าจะแถมลูกค้าต้องบวกค่าจะส่งเพิ่มเป็น100 บาทแล้วบอกน้องแอดมินว่า
ต้องแจ้ง
ต้องแจ้งเองนะเราจะไม่มีการนำเสนอนะคะต้องแจ้งน้องแอดมินว่าพี่สั่งของค่าจะส่ง80 บาทพี่ขอผ้าด้วยพี่ยอมจ่าย20 บาทเป็น100 บาทแล้วน้องแอดมินเขาจะถามให้นะคะส่วนออเดอร์ที่มีค่าจะส่ง100 บาทขึ้นไปอยู่แล้วจะแถมให้ออเดอร์ละ1ผืนนะคะ1ผืนซื้อ150ค่าจะส่ง150ซื้อกี่พันก็จะแถม1ผืนนะคะออเดอร์ต่อ1ผืนแจกจนกว่าจะหมดนะคะตอนนี้ใกล้หมดแล้วนะคะ
อย่างงอแงนะตามกติกานะคะ
ห้ามงองแงนะตามกติกานะคะใครงองแงโดนเครื่องหมายดำเนินการนะคะแล้วพี่เป๋าจะต้องมาตรวจสอบซับซ้อนมากกว่าเดิมแล้วอาจจะไม่ได้อะไรเลยนะคะมีลูกค้างองแงนะแต่มีน้อยมากไม่อยากพูดหรอกเพราะว่าลูกค้าที่น่ารักดอกกาแฟมี 99% อ่ะมีแค่ 1% เท่านั้นเองที่แบบไม่น่ารักอะไรเงี้ยก็เลยไม่อยากเอามาพูดเนาะอ่ะโอเคงั้นวันนี้ขออนุญาตลานะคะสวัสดีค่ะ